มีโชคอ้าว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 เตะขาเจาะยางนะครับเพชรสมหมายนั้นก็อย่างที่ทุกท่านทราบเลยครับว่ารายนี้ นั่นแหละครับ ครบเครื่องหลากหลายนะครับลีลาพลิ้ว เหลี่ยมตัวแพรวๆเชิงชกฉลาดนะครับอ้าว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  jomhot หมัดซ้ายมาแล้วหมัดซ้ายมาแล้วคุณชาย
อ้าวอ้าวแล้วครับมาแล้วครับติดจรวดแล้ว ดูดีๆครับแฟนๆสมราคาดังรอคอยครับต่างศึก สองสามกับสามสองดูคนร่างกายสามสิบสองครับเดินชนคนร่างกายยี่สิบสามครับ อ้าวครับเป็นยุทธวิธีของการต่อสู้นะครับ ลูกล่อลูกชนซ้าย jomhot อ้าวครับกระเด็นเหมือนกันครับเพชรสมหมายโดนเข้าไป จิ้มหมัดคืน
นั่นแหละครับซ้ายแน่นๆแล้วครับซ้ายแน่นๆแล้วครับ
อ่าครับตบซ้ายคืนครับเพชรสมหมายหลุดโดนแข้งซ้าย กินฟรีไปหนึ่งดอกครับเข้าก้นกบครับอ้าวขยับโยกออกไม่ออก ซ้ายอีกแล้วอ้าว เข้าลำตัวครับดอกสุดท้าย ซ้ายคืนได้ไหม โดนซ้ายอีกแล้วคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับศอกซ้ายนะครับ อ่า
ไม่ใช่สะพานผูกๆครับอ้าวครับโดนแข้งของเพชรสมหมายครับผ่านสามยกครับ
อีกหนึ่งยกเลยครับอ่ะเพชรสมหมายกับ jomhot นะครับ
แหมพอมวยถูกคู่กรรมการสนุกไปด้วยครับคุณประสิทธิ์ครับ
หนึ่งร้อย
ไม่ต้องกระตุ้นเตือนครับแบบนี้ อ่าครับถีบยาวๆไว้ครับเพชรสมหมายแหมวันนี้มาละเอียดนะครับ ซ้ายเอาครับ แม่ไปโดนแล้วย่อครับ ไปโดนแล้วย่อครับค่อยๆตอดครับโอ้ยเจอแข้งเจอแข้งอีกแล้วครับ แหมอ้า อครับ ซ้ายคืนทีละทีคนละทีดันเข้าเชือกโอ้ยโดนเต็มข้อเต็มแข้งเหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีอาการครับเพชรสมหมายอ้าวแล้วครับ
ฉายแววแล้วครับ แล้วก็ยืนหยัดมาจนถึงทุกวันเนี่ยครับสามสิบสองปีเลยครับ
อืม อ้าวครับต้องไล่แล้วครับเพชรสมหมาย
บ้างนะครับสี่ยกที่ผ่านมา jomhot เป็นตัวเปิดครับเอาละครับแข้งขวาหมัดขวาเพชรสมหมายยังมีเวลาให้ครับ อ่า อ่าเสียงเฮมาอีกแล้วแข้งขวาใส่เข้าไปแข้งขวาใส่เข้าไปคุณเจ้าชาย
อ้าวครับ อ้าวครับอะไรก็เป็นไปได้หมดครับหมัดหมัดมวยมวยแข้งเดียวดอกเดียวอาการคุมเกมแล้วครับ เข้าไม่เข้าครับแข้งของเพชรสมหมายเข้าไม่เข้า
อ่า
พอไม่พอได้ไม่ได้
เอาละครับรุกได้รับก็ต้องดีด้วยนะครับ jomhot กับเวลาที่เหลืออยู่เลยครับ จะรับได้ดีขนาดไหนครับ เอาละครับเพชรสมหมายหมัดขวา
อืม
เอาละครับแข้งขวาติดบังครับแข้งขวาติดบังอีกครั้งหนึ่งเพชรสมหมายหลุดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าโอ้ ยโอ้ยจระเข้ฟาดหางครับ <laughs> แล้วหันมาเจอศอกทั้งคู่ครับ โอ้ได้เฮขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้
อ้าว ยังไงครับอ้าวเพชรสมหมายอ้าวโอ้ยแข้งขวา
<laughs> อ้าว อ้าวตาชูบอกพออีกแล้วตาเลิงก็บอกพออีกแล้วอ้าวสาวสาวมาตีเคาะบอกพออีกแล้ว
อ่า
อ้าวแล้วครับ
แล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของ jomhot นะครับ jomhot อีมิเนนแอร์ครับหรือว่า jomhot เสริมพรวิวัฒน์นะครับ เนี่ยครับเป็นฝ่าย ชนะคะแนนไปครับ ข้ามวิกมาดับซ่าเพชร
ปีที่ผ่านมาปีหน้าจะตั้งเข็มเบนเข็มอย่างไรครับโดยเฉพาะทิศทางของวงการมวยครับคุณประสิทธิ์ครับ
อ่ะ
น่าเป็นห่วงเหลือเกินครับ
แฟนมวยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อสองกันยายนเขามาพ่ายวัชรพลแบบประทับใจแฟนมวยเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดไปชนะเพชรสาริศ หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาในขณะที่ทางด้านของเพชรศิริโชคนะครับก็เรียกว่าสามไฟหลังยังไม่ชนะใครนะครับ พ่ายรถเหล็กสองครั้งแล้วก็ล่าสุด แพ้น็อกยกสาม สายติดบังครับยืนใกล้ๆแล้วครับได้ระยะ เนี่ยครับยืนห่างไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงชก ก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับเสียเปรียบแล้วครับเป็นรองแล้วครับทางด้านของเดชพิชัย อ่า
<laughs> กลางมือเลยครับโดนต่อยท้อง เหมือนจะบอกเพื่อนว่าน้ำหนักกำปั้นไม่เท่าไหร่จัดไปอีกชุดหนึ่งครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับเวลานี้สนใจก็ ติดต่อได้นะครับ บัตรล่วงหน้า ก็ที่สิริวัฒน์ สาขาห้างสรรพสินค้าลีทรัพย์สินนะครับอ่าแล้วก็ลีวิวัฒน์สาขาเจ็ด เพรสซิเดนต์ครับลีวิวัฒน์ลี วิวัฒน์นะครับอ่ะ อีก สาขาหน้าวคครับอ่ะหลายๆที่นะครับ มีการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าครับใครสนใจก็ หาซื้อได้ครับอ่ะ
อ่ะยกที่สองครับคู่ที่ห้าครับ เดินขยับเข้าหาครับเดชพิชัยเตี้ยกว่าสั้นกว่าครับซ้ายล้วนๆครับ ทีมของนาวีอันดามันครับ อ่าเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ อุณหภูมิเริ่มขยับแล้วนะครับ อากาศมันจะหนาวหนาวเย็นเย็นอาจจะซึมๆหน่อยครับคุณประสิทธิ์
อ่า
<laughs> รอรออุณหภูมิเดือดก่อนครับ
อ่ะขอบิ้วหน่อยหนึ่งคุณชาย
อ่าธรรมชาติครับ ของมวยห้ายก นักมวยก็ต้องจัดระบบหายใจให้ดีครับรู้ว่าตอนไหนควรจะเร่งตอนไหนควรจะออกอาวุธครับ
อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ก่อนมาสนามนี่ก็วอร์มไปรอบหนึ่งยืดเส้นยืดสายนะครับ มาถึงก็พันมือเสร็จนวดน้ำมันพันมือก็ยืดเส้นโอ้
โอ ลูกนี้ส้วยครับแม่สวยงามครับนานๆจะเห็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
ยนะครับอ่า โหนเอาไว้เลยครับทางด้านของเดชพิชัยนะครับอ่ะมา ช่วงชกอาจจะเสียเปรียบนะครับแต่ก็อย่างที่คุณชาชัยเรียนไว้นะครับว่ามวยไทยครับ
เอ้ยไปเลยครับ
โอ้ ย
ซ้ายเข้าข้อครับแม่ ลาแล้วแก้วตาครับไปยกสองครับเปรี้ยงเดียวครับ น่าจะหัวเข่าด้านขวานั่นแหละครับโอ้โห
ไหน
ดูครับดูภาพช้านะครับ จังหวะนั่นแหละครับหัวเข่าพอดีครับโอ้ยต้นขาครับ ขวายืนจะกระต่ายขาเดียวครับยกแล้วเตะครับ ปักเข้าไปครับ น้ำหนักตัวทิ้งพอดีครับ
เนี่ยครับชูมือเรียบร้อย